สวัสดีค่ะสมาชิกนะคะ วันนี้ แอดบีจะมาลงฮานอยถึงดาวโจนให้นะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดถูกใจให้ด้วยนะคะ ขอคนละ1ไลค์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ฮานอยพิเศษกันก่อนเลยนะคะ เราจะให้ทุกคนนะคะวิ่ง2นะ ให้วิ่ง2ลูด1นะคะ วิน 3 4 5นะคะ ตัววินนี้เราจะให้ทุกคนจับมัดกัน ไปเลยนะคะ แล้วจะได้เด่น2ตัวบนล่างนะคะ แล้วคัดเลขที่ตัวเองชอบนะคะ เอาไปเสี่ยงโชคนะ ตัวเจาะให้ 1 4 1 3 2 5นะคะ เลข3ตัวจะให้เป็น2 3 4นะคะ 4 5 1 4 5 2นะคะ วิ่งบนลูดล่างตัวเดียวให้เป็น1นะคะ เจาะเม็ดเดียวคือ2 1นะ ก็ต่อมาจะเป็นฮานอยปกตินะ เราจะให้ทุกคน วิ่ง6ลูด 7นะคะ วิน 8 9 0นะคะ จับมัดกันเลย นะคะ จะได้เด่น2ตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะให้ 70 78 68นะคะ 6 8 9 8 9 0 9 0 7นะคะ วิ่งบนลูดล่างตัวเดียวให้เป็น7นะคะ เจาะเม็ดเดียวคือ6 7นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อมาจะเป็นฮานอย VIP เราจะให้ทุกคนวิ่ง6ฮานอย VIP ให้วิ่ง2นะคะ วิ่ง2เมื่อกี้พูดผิด ลูด5วิน6 6 7 8มัดกันได้เลยค่ะ ตัวเจาะให้เป็น58 57 27นะคะ เลข3ตัว2 6 7 6 7 8 7 8 5นะคะ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น5นะคะ เจาะเม็ดเดียวคือ25นะคะ ก็ จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็น ลาวสตาร์ VIP นะคะ คนนะคะวิ่ง0ลูด4นะคะ วิน 5 6 7นะคะ จับมัดกันเลยนะ จะได้เด่น2ตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะให้47 46 05เลข3ตัวจะให้เป็น0 5 6 5 6 7 4 7 0วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น4นะคะ เจาะเม็ดเดียวคือ0กับ4นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์ VIP วิ่ง0รูด2วิน 3 4 5นะคะ เจาะให้เป็น25 24 03 0 3 4นะคะ 3 4 5 4 5 2วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น2เจาะเม็ดเดียวคือ0กับ2นะ ต่อไปจะเป็นดาวโจนส์ปกติ เราจะให้ทุกคนวิ่ง3รูด4นะ วิน 5 6 7ตัววินนี้เราจับมัดกันได้เลยนะคะ จะได้เด่น2ตัวบนล่าง เจาะให้เป็น47 46 35 3 5 6 5 6 7 3 5 7นะคะ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น4นะ เจาะเม็ดเดียวคือ3 4นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ก็อย่าลืมกดให้คนละ1ไลค์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำเลขกันต่อไปนะ ขอให้ทุกคนโชคดีจ้า